พร้อมกันเนี่ยปุ๊บเขาหลุดแต้มนี้อาจจะเป็นของไทยด้วย
ไอครับ
โอ้ครับเมื่อวานทำแต้มได้ดีมากครับวีโก้ และลูกนี้เขาน้อยจะมาไหม
ไม่ลงแบนดัน แบลนดันปั๊มขึ้นไป
โอ้ เยอะอยู่นะ
แต่แต่ที่ผมเห็นเด่นๆมีแบนดันนะ
แล้วครับ โอ้ เหนื่อยแทน รางวัลครับ
เติมแผงหลังฮะเบอร์แปดสิบแปดครับน้องฟิว
เบรนแดนลูกนี้ซ้าย
ปั๊มขึ้นไป ไปครับโล่งๆครับอ่าหลุดครับได้ ไอ ไอโอ้โหรีวิวลูกนี้มาฟลอต
ลูกนี้ไปแล้ว
ฟลอตขอดวนฮะนี่ครับปั๊มไม่ลงครับ
โอ้โห ลูกนี้ไหนๆก็เป็นทีมไม่ได้แล้วก็ต้อง
ฟอสครับ นี่ครับขอดวนหน่อยบาสอ๋อ
ความสามารถและมาแล้ว
แต่เขาไม่ปิดหนีผมก่อนนะ
และลูกนี้โอ้โห
กอรัสอยู่ไหนครับกอรัส กอรัสอยู่ไหนฮะ
โอ้ ยต่อให้ในครั้งนี้ครับ แล้วลูกนี้โอ้โห
ว้า ว
เบอร์ศูนย์นี่อยากใช้เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใช้เบอร์ศูนย์แล้ว
โอ้ยเรามีแล้วครับพี่บิ๊กนะ
ผมมีเวสบุกเป็นไอดอลอยู่ตอนนี้ครับ ให้เวสบุกมา
น้องใจ
มาครับหลอก quarter quarter สองหมด quarter สองก็ซ้อมครับ
วีโก้ปั๊มก่อนทีนึงฮะนะครับหรือว่าเวลาไม่เป็นใจน้องเขาครับ
โอ้ ย และตรงนี้มานั่นว่าอย่างไร
อ่า ไม่รู้ครับแลนดอนครับ ที่ว่าเจอกับเราไปเมื่อกี้คู่เมื่อกี้
ครับผม
น้องแลมโบ้ครับ
เอาได้ครับ
ไปแล้วโอ้
นั่นแหละพี่
โหจังหวะนี้เกือบโดน steal ครับ น้องเทนครับ ขึ้นไปครับไม่ลงครับ เติมมาได้ บอล วีโก้
ผมมาแล้วครับ
ฝากบอลไปแล้วครับขอด้วยหน่อย ให้ลงนะ
ขอบคุณฟาวลงให้พี่ มาแล้วทีมเพชรก็มากันเต็มแล้วครับบาร์เตอร์ฮูดก็มาเต็มครับ
เปลี่ยนชุดด้วยฮะปีนี้ปีนี้มา
โอ้ เข้าสู่เกมครับ เกมในครึ่งเวลาหลังลูกนี้ปาแล้วบอลมาอย่างง่ายได้เออนี่ใช้ได้นะพี่ โชว์ทรงเขาได้นะหน่วยก้านดีครับ แต่ยัง rebound ได้ครับสำหรับแปดและจ่ายมาด้านในให้ลูกโอ้ย ขึ้นสูงวางสูงใช่เลยครับแบนดอนครับและลูกนี้ไม่ยอมครับ ครับผมและลูกนี้มิโก้ว่าไง เสีย turnover ครับ ไปไปแล้วครับสิบแปดลูกนี้และ ส่งให้มิโก้ลูกนี้ และลูกนี้ และลูกนี้ โอ้ ลูกนี้ว่ายังไงว่ายังไงเตรียมรับลงได้ครับไม่เป่าครับลงไป และตอนนี้ครับสองคนนี้ก็ปล่อยให้ผมพากคนเดียวนะ
นั่งดูเพลินเลยครับ สองข้าง
ผมเลยรู้เลยว่าทำไมพี่เลี้ยงบอกว่าไม่ต้องเอาลำโพงมาหรอกเดี๋ยวสู้เขาไม่ได้
แต่ไม่งั้น
แค่หลุดไปได้นี่ก็สุดยอดแล้วครับ
นั่นนะครับปกติต้องไม่พอก็หัวไหล่
โอ้
อะไรเงี้ย
วาง
ไม่พอ เจอไหม
ครับถ้าได้ลูกนี้
โอ้โหโล่งๆเรียบร้อยครับ
ถ้าได้ลูกนี้เอาไม่ได้แล้วล่ะหลุดเดียวไปแล้วลูกนี้
ลูกนี้ยังไงต้องดังครับไม่ดังไม่ให้แต้มครับ
โอ้
ไหวแล้วครับสบายครับคู่หนึ่งครับกับพี่พีปิดครับ
ในนี้เหลือสองขีดครับ
นิกปีนปีนนิก เอาคนหนึ่งครับคนหนึ่ง
เอาว่ายังไงครับลูกนี้แบนดอนลูกนี้แหวกไปเต้า
เอาปอดีว่าปออยู่นี่ ปอนี้ปอ
ว่าไงลูกนี้ยึกหนึ่งทีและไปขวาขวาอีกขวาผ่านตลอดลูกนี้โอ้ย และตอนนี้สิบคะแนนเท่านั้นครับแต่ว่าลูกนี้อารีนาไปแล้วเศร้าแล้วก็ ไม่เอานะครับ แล้วก็เริ่มเกมกันใหม่ครับสำหรับทีมอารีนาสามคะแนนในนี้แบนดอนโอ้
สั้นไป
อารีนาไม่ลงครับและสามอีกครั้งไหมไม่เอาครับน้องเบอร์สี่บอกว่ายัดให้เพื่อนมาตรงซ้ายและลงไป
ไอ้ยา ไปครับยาวครับ
ไอ้ยาแล้วครับลูกนี้ไอ้ยาแล้วนะ
ไม่รู้แล้วครับ
ชอบชิมได้ ของอร่อยเพียบครับของดีของ
โอ้โหหลอก
ประจวบคีรีขันธ์เลยครับ
มีท่า signature ในการยิงลงฮะแหมครบองค์ประกอบ
ตรงนี้ แต่ลูกนี้กระโดดเสีย turnover ครับไปแล้วเบอร์สี่ตัวจี๊ดจี๊ดไหมจี๊ดแค่ไหนถามใจเธอดู
ไม่รู้แล้ว
ซ้ายไม่ได้วางขวาไอ้ขวาไม่ได้ซ้ายก็ได้วะ
นั่นน่ะสิฮะคล่องตัวสุดๆนะโอ้ยเติมมาครับ
แบบเล่นเร็วเท่านั้นนะ
น้องดีครับส่งมาถ่ายลูกนี้ขึ้นไปมาเรียบร้อย
ผมบอกแล้วต้อง